กลับมาอยู่กับรายการ Sport Gang นะครับ อย่างที่บอกไปช่วงนี้ตื่นเต้นมากๆ เพราะเป็นเรื่องราวของความเร็วนะฮะ เราอยู่กับนักแข่งรถฟอร์มูล่าวันแล้วก็ พี อาร์ ของเขานะครับ คุณแซนดี้ครับ สวัสดีครับ คุณเอ๋ครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดี
ส
ะ
ค่
วัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
ะ
ค่ะ
มากันแบบเต็มรูปแบบนะฮะ มีถ้วยรางวัล มีหมวกด้วยนะฮะ แล้วก็มากันแบบเต็ม
ค่ะ
ครับ
ชุดเลยนะครับ
เพิ่งแข่งเสร็จ
ใช่ครับ
อืม ก่อนอื่นเลยให้แนะนำตัวแล้วกันนะฮะชื่อเต็มๆ
ค่ะ
แล้วก็อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนต่างชาติด้วยใช่ไหมฮะ ลูกครึ่งอะไรยังไง
ใช่ครับ
เชิญฮะ
ผมก็คือชื่อซันนี่นิโคลัสสตูวิกครับตอนนี้สิบหกปีนะครับ
ครับ สิบหก yeah
แล้วก็แข่งอยู่ในรุ่น Formula Renault Euro Cup ครับ
ครับผม
ค่ะ
อืมเป็นอายุน้อยมากเลยครับ
ครับ
อืม นะฮะ
ก็ <laughs> น้อยนิดหน่อยครับ
สิบหกปีแห่งความหลัง
ใช่
อ่า
ไม่ใช่
ส่วนพี่เอ๋ฮะ
พี่เอ๋ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ชื่อศศินีอเจริญพักนะคะ
ครับ
เป็น พี อาร์ ของน้องแซนดี้ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็คอยติดตามดูแลน้องแซนดี้ แล้วก็คอยอัปเดตผลการแข่งขันที่น้องไปแข่งในแต่ละสนามเนี่ยค่ะ
อืม
กลับมาให้นักข่าวแล้วก็แล้วก็แฟนๆชาวไทยได้รับรู้ผลงานของน้องแซนดี้ด้วย
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่เลย
อืม
ค่ะ
อยากถามเซนดี้ว่า
อ่ะ
ครับ
ไปชอบกีฬาชนิดนี้หรือว่าเริ่มจับเริ่มหัดขับรถนี่คือแบบสนใจตรงจุดเนี้ยเมื่อไหร่คะ
อืมซันนี่บอกขับเป็นตั้งแต่สามขวบ
บ้าแล้ว
สี่สี่สี่ขวบ
อ๋อสี่ขวบสี่ขวบ
<laughs> ครับผม
จริงหรือเปล่าเนี่ยแซนดี้
จริงครับผม
ขับได้แล้วเหรอเซนดี้สี่ขวบ
ใช่ครับก็ผมเริ่มกับรถโกคาร์ทนะครับ
อืม
แล้วก็เพื่อนผมชวนไปสนามโกคาร์ทผมก็อยากไปมากเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สี่ขวบ
เนอร์เซอ
สี่ขวบนะครับ
ตอนสี่ขวบผมนึก
รี่ <laughs> อยู่เนอร์เซอ
สี่ขวบ
ภาพขอขอผมนึกภาพนะ
รี่
ตอนสี่ขวบแซนดี้เดินตุ๊บตุ๊บแล้วมีลูกอมหนึ่งลูกอมเฮ้ยนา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 ยไปแข่งรถกันไหมเออกันไปกันเถอะไปแข่งรถกันอย่างนี้เลยเหรอ
เล่นโกคาร์ทโอ้ แล้วขณะมองไปนะคะภาพจับไปที่แซนดี้กับพี่แก่งสี่ขวบนี่นั่งเล่นทรายอยู่ที่บ้าน
เฮ้ย ไม่ใช่ทรายนะ
เล่นอะไร
เออนะคือเริ่มขับรถแต่เป็นรถโกคาร์ทก่อนตั้งแต่
ค่ะ
ใช่ครับ
อายุสี่ขวบ
ครับผม
นี่คือที่มาที่ไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วหลงรักกีฬาชนิดนี้ได้ไง
แล้วก็ ตอนอายุหกขวบผมก็เริ่มแข่งครับ
อือฮึ ครับ
ก็สองปีสี่ห้าขวบผม
ค่ะ
อือฮึ
ขับเล่นๆนะครับ
แซนดี้ แซนดี้คะแล้วอย่างในภาพนี่คือตอนอายุกี่ขวบคะ
ครับ
อ๋ออันนี้น่าจะหกขวบนะครับ
หกขวบ
อือหือ
ใช่ครับ
อืม
อันนี้ก็มี The Pizza Company ที่มาสนับสนุนแล้วนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่หกขวบ
ครับ
ตั้งแต่หกขวบครับ
ดีแล้วแล้วคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนไหมคะตรงจุดที่เราทำตรงนี้
ค่ะ
ใช่ครับพ่อแม่สนับสนุนเต็ม
คุณพ่อพาไป
อืม
ที่เลยนะครับแล้วก็พ่อจะพาไปสนามทั่วโลกเลยครับ
อืม
ให้กำลังใจเยอะครับ
ค่ะ
ครับผม คือต้องบอกก่อนว่าแซนดี้เนี่ยเป็นคนระยองใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ระยองฮิใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมฮะ
ค่ะระยองฮิ
ใช่ครับ
เออแซนดี้ไม่เข้าใจ
ไม่
ค่ะ
<laughs> ระยองฮิ
เข้าใจครับ
คุณเอกเข้าใจไหม
พี่เอ๋เข้าใจใช่เข้าใจ
คุณเอกเข้าใจนะฮะ
ค่ะ
อืม
ก็คือขับอยู่ในระยองแล้วก็นอกจากระยองแล้วก็ไปทั่วโลกเลย ตามคุณพ่อไปอย่างนี้เหรอฮะ
ใช่ครับ
อืม
เพราะว่าที่ระยองมันจะมีสนามพีระนะครับ
ครับ
ที่ใกล้ๆบ้านแล้วก็ผมเคยแข่งที่นี่เยอะแล้วนะครับ
ใกล้
อืม
แล้วก็ ตอนอายุสิบสอง สิบสามขวบ
ครับ
ผมไปแข่งโกคาร์ททั่วเอเชียแล้วก็ได้แชมป์ในปีสองพัน สองพันแปดครับ
อันนั้นคือสนามแรกเลยหรือเปล่าคะคือแข่งปุ๊บได้แชมป์เลยหรือว่าเรามีการ
อืม
อ๋อไม่ใช่ครับ
ลองสนามก่อนแล้วจำได้ไหมคะคุณแซนดี้ว่าแบบสนามแรกที่เราเริ่มที่จะแข่งครั้งแรกเนี่ยที่ไหน
ลองสนามครับ ครับก็ที่พัทยาที่มินิสยามครับ
พัทยา ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
อายุหกขวบแล้วก็ได้ที่สามครับ
โอ้โห
ที่สามพี่แก่งหกขวบอะ
ครับผม
คือเขาดูทำอะไรมีสาระมีมีมีขั้นมีตอนมีอนาคตของตัวเอง
เขารู้อนาคตแล้ว ใช่
อืม
เดี๋ยวผมนึกไม่ออกหกขวบผมทำอะไรอยู่วะ
จำไม่ได้
อืมนะฮะ แต่ว่าอย่างเป็นทางการที่ได้แชมป์มาเนี่ยคือ สองพันแปด
ใช่ครับ
ค่ะ
สองพันแปด ถัดจากนี้ไป สาม ปีเท่านั้น นี่คือได้แชมป์โกคาร์ท
ค่ะ
ครับ
ระดับประเทศ
ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วก็
ระดับเอเชีย
ระดับเอเชียครับ
ระดับเอเชียเลย
ระดับโกคาร์ท
ครับ
นะครับผมในปีสองพันแปด
เอเชีย ค่ะ
สองพันแปดก็สิบสองสิบสามขวบอยู่นะ
ใช่ครับ
ใช่สิบส
อือฮึ
โอ้โห
องขวบ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย ตอนไหนหรือว่าอะไรที่ทำให้เราเนี่ยคิดว่าเฮ้ยมันถึงเวลาละที่เราต้องขยับจากโกคาร์ทเนี่ยมาสู่รถจริง
ใช่ก็ตอนในปี สองพันเก้าผมเริ่มขับรถ
ๆครับ
Formula บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ Formula Renault ครับ
อืม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในปี สองพันสิบเราตัดสินใจกันว่าจะแข่งในรุ่น
อืม
Asian Formula Renault ครับ
ครับ
ผมก็ซ้อมเยอะแล้วในปีสองพันเก้า
อืมฮึอืมฮึ
นะครับแล้วก็พร้อม
อืมฮึ ครับผม
สำหรับปี สองพันสิบครับ
อืม
ค่ะ
นิดนึงนิดนึงอยากให้พี่ๆช่วยกันอ่าอธิบายนิดนึงว่ารุ่นในการแข่งขันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง อย่างที่เราเข้าใจกันรุ่น เอฟ วัน นี่คือแข่งกันสากลใช่ไหมแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รุ่นที่เราแข่งอยู่นี่เป็นอยู่ในระดับไหนหรือว่ามันเป็นยังไง
เหมือนเป็นคล้ายๆระดับเริ่มต้นเป็นแบบประถมอะไรเงี้ยค่ะไต่ไปก่อนแล้ว
ครับ อือฮึ
ค่ะ
ก็คืออย่างปีที่แล้วคือโดยโดยตอนแรกเนี่ยน้องก็คือ
ครับ
test ทั้งสองค่ายเลยทั้งของค่าย
เออ
บี เอ็ม ดับเบิลยู แล้วก็ของค่าย Renault แต่ว่าน้องถูกใจในส่วนของ
ครับ
Renault มากกว่า
ผู้หญิงสวย
แล้วก็ตัด
โอ้โหครับ
อะไรพี่แก่ง
<laughs> รถติดใจ
นี่ไง
รถรถ
เรื่องรถ
น้อง
อ๋อเรื่อง
รถครับ
อายุเท่าไหร่
เรื่องรถ
รถเรื่องรถ
หก
เรื่องรถ
ครับ
อืม ครับผมไงต่อฮะ
เรื่องรถเรื่องเครื่องเรื่องรู้สึกว่าเออชอบใจในส่วนของ Renault แล้วก็เลยตัดสินใจที่จะแข่งในส่วนของเริ่มจาก Asian Formula Renault ก่อน
ค่ะ
อืม
แล้วก็พอไปแข่งเนี่ยปีแรกคือเขาเหมือนกับว่าให้เด็กที่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไปแข่งได้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าไม่ได้กำหนดว่าจะถึงกี่ปีอะไรเงี้ยสามสิบ
อืม
กว่าก็มาแข่งกันอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
น้องก็เป็นคนไทยอายุ
ครับ
สิบห้า ปีก็คือเป็นคนไทยที่อายุน้อยที่สุดด้วยแล้วก็เป็นคนไทยคนแรกที่ได้แชมป์นี้มาครองได้สำเร็จ
อืม โอ้โห คือพอถึงเกณฑ์เขาปุ๊บ
คือ
แข่งเลยแข่ง
แข่งเลย
ครับ
ปั๊บ ได้แชมป์เลยแม่
ได้แชมป์
ครับผม
ค่ะ
เจ้า โอ้โห
คือปี
สี่ขวบไงเรียกว่าเก็บ
โอ้
ใช่ครับ
ประสบการณ์ตั้งแต่สี่ขวบ
อ่า
ครับครับ
เออนะฮะ
ไม่มีใครสู้ได้ห่างไหมคะแบบว่า
ก็ที่เอเชียก็ห่างนิดหน่อยนะครับแต่ว่าที่ยุโรปปีนี้ก็ยากขึ้น
อืม
ไม่ต้องถ่อม
มากนะครับ
ยากมาก
ตัวน่าจะห่างเยอะอะถ้าซ้อมตั้งแต่สี่ขวบ
อืม เออ
ครับ
คืออย่างเอเอเชียเนี่ยค่อนข้างแบบว่าทำ
ครับ
performance ค่อนข้างดี
อืม
นะคะก็คะแนนนำคนที่ได้ที่สองเนี่ยแปดสิบกว่าคะแนนก็ทิ้งห่างเลยทีเดียวแล้วก็โพเดียม
ครับผม โทษทีนะที่สอง ที่สองนี่เขาอายุเยอะไหมฮะหรือว่า
ที่สองก็
พี่เอ๋พอจะจำได้ไหมคะ
น้องเป็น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 น้องคนไทยอีกคนนึง
อืมอืม
อ๋อคนไทย
ด้วย
อืมอืม
เก่ง
ค่ะยี่สิบอายุน้องน้องตินค่ะชื่อน้องตินอายุ
คนไทยด้วยกัน ครับ
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
โอ้โห
ค่ะ
ถือว่าอืม
อืม
ก็ห่างกันอยู่เหมือนกัน
สิบห้ากับยี่สิบ
แล้ว
ก็ยี่สิบ
กว่า
ประสบการณ์อีกห้าปีที่ต่าง
ค่ะ
ใช่เลยนะฮะ
กัน
ก็ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวในตอนนั้นก็ปีปีที่แล้วเนี่ยค่ะก็ขึ้นโพเดียมทุกสนาม
อือหือ
ค่ะแล้วตอนนั้นแข่งแข่งที่ไหนนะคะพี่เอ๋ที่ได้แชมป์
ที่เอ่อที่จีนค่ะ
แล้วมีชาวจีนที่ได้ติดหนึ่งในสาม
อือหือ
มีมีมี
มีครับ
ค่ะ
ครับผม
มีค่ะ
อืมแต่
ที่สามเป็นคนจีน
คนจีนเออ
เออแต่ที่หนึ่งที่สองเราก็คว้าไปครองจากไทยโอ
อ่าฮะที่สามเป็นคนจีน ที่หนึ่งที่สองเป็นของข้อง
ย
ใช่ใช่
ประเทศไทย
นะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับผมถามอีกนิดหนึ่งแล้วรูปร่างลักษณะของรถที่แข่งเนี่ยมันเหมือนกับ
ค่ะ
เอฟ วัน ที่เราเห็นในที่แบบว่าในทีวีเลยไหม
เหมือนกันแต่ว่า
เหมือนกันเดะใช่ไหมฮะ
แล้วในเรื่องของ
ครับ
แต่ว่าซีรีส์ต่างกัน
ความเร็วอะค่ะ
เออ
ความเร็วอะค่ะ
มัน
ความ
แซนดี้
แตกต่างกันตรงไหนอ่ะ
ความเร็วของรถ Formula Renault ปีนี้ก็คือสองร้อยห้าสิบครับอันนี้เร็วสุดเลย
ครับ อืม
คันนี้
ค่ายค่ะคัน
ใช่
ที่แซนดี้
นี้
ครับคันนี้ครับ
ใช้
ค่ะ
แล้วต่างจากฟอ่ร์มูล่าวันคือเขากำหนดความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่คะ
นี
สองร้อยห้าสิบแต่ว่าเครื่องเครื่องมันจะเล็กกว่านิดหน่อยนะครับแล้วก็
เท่ากัน เล็กกว่า
อืม
มันไม่มีแรงม้า
อืม
เหมือน เอฟ วัน นะครับ
อ๋ออย่างที่พี่เอ๋บอกว่ายังเป็นรุ่นของประถมอยู่ใช่ไหม
เครื่องเครื่องจะแรงกว่าหน้าตาเหมือนกันใช่ค่ะ
คือถัดจากรุ่นนี้ไปปุ๊บก็ขึ้นขึ้นแบบ turn pro เลยไหม
ค่ะจากรุ่นนี้ไปน้องอาจจะต้องไป Formula Renault สามจุดศูนย์เอ่อสามจุดห้า
อือฮึ
ค่ะ
นะคะจาก สามจุดห้า แล้วอาจจะต่อไป เอฟ ทรี หรือ จี พี ทู หรืออะไรอย่างนี้ก่อนค่ะแล้วถึงจะขึ้นไป
อืม
เอฟ วัน ได้คือจะไป เอฟ วัน ก็ต้องไต่ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
อืม
ครับ
ค่ะ
นะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ
ครับ
ค่ะ
เลยแล้วก็คุณแซนดี้อายุน้อยนะ
ค่ะก็ต้อง
สิบหกอ่ะ
สิบหกโอ้โหแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวถาม
คว้าแชมป์มากมาย
แซนดี้บ้างดีกว่า
อืม
อืม
ว่าแซนดี้มีนักขับที่เป็นขวัญใจหรือเปล่า
เออ
ไอ
มีไหม
มีมี
ดอล
มีใครคะที่ทำเป็นไอดอล
ครับ ก็ไอดอลของผมก็คือไมเคิลชูมาเกอร์ครับ
คือ
โอ้โห
แน่นอนเลยครับ
ค่ะ
นี่ฮะคนนี้เลยนะครับผมตลอดกาลยิ่งใหญ่ตลอดกาลด้วย
ครับ
ตั้งแต่สี่ขวบเลยหรือเปล่า
ครับ ตั้งแต่สี่ขวบ
อืม
โอ้
ครับ
พี่แข่งสี่ขวบมีใครเป็นไอดอลคะ
ครับ
สี่ขวบเหรออย่าถามสิตอนนี้ผมนึกไม่ออกผมยังนึกไม่ออกเลยสี่ขวบผมทำอะไร
โอเค เออจริง
เออ นะฮะ
นอนกลางวันอะ
ครับ
เออ
เออ
แล้วอย่างอ่าชูมัเกอร์เนี่ยเขาขับรถกันตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะ
ตั้งแต่โอ้ยหกสี่ห้าหกขวบครับ
ค่ะ
เฮ้ย
ผมจำไม่
ก็ประมาณ
คุณเก่งกว่า
ได้ครับ
นั้นเหมือนกัน
นะเนี่ย
จำไม่ได้ครับ
คุณโอ้โหคุณสี่ขวบ
ก็ประมาณนั้น
ประ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
ประมาณ
แล้ว
ก็ประมาณ
นั้นครับ
แซนดี้เคยเจอเขาหรือยังคะ
นั้น
ยังไม่เคยครับ
แล้วเคยเจอนักขับ
อืม
เอฟ วัน คนไหนหรือเปล่าที่แบบตัวเป็นๆเลย
ผมก็ไม่แน่ใจครับจำไม่ได้
อ๋อ
อืมจำหน้าไม่ได้
จำไม่ได้
จำจำไม่ได้
เออหน้า
เก่งสุดแล้ว
ครับ
เขาใส่กันน็อกตลอด
เนี่ย
ใช่
จำไม่ได้ถ้าไม่ขึ้นชื่อแถบไม่รู้
ค่ะเออ
<laughs> นะครับผมก็ถือว่าเก่งมากเลยแล้วตอนนี้ผมทันไหมอะผมไปฝึกทันไหม
ไม่ทัน
จะมีพี่โมทำอย่างนี้
พี่เก่ง
ไม่ทันใช่ไหม
พี่เก่งถามแค่ปุถุชนที่ไม่ใช่แบบว่าเป็นคนที่เป็นนักแข่งขับรถ
ก็
เอฟ วัน ก็ได้ไม่ทัน
ไม่ทันแล้วเหรอโอ้โอเคโอเค
ไม่ทัน ทันนี่แหละอยู่นี่แหละ
งั้นมาพูดถึงรางวัลกันบ้างดีกว่านะฮะ
เออค่ะ
ครับ
รางวัลในแต่ละถ้วยที่โชว์อยู่ตอนนี้เนี่ยอยู่จากสนามอะไรบ้างฮะ
ใช่ครับ ก็ถ้วยอันนี้ใหญ่ๆนะครับ
ครับ อ่ะอันนี้
อันนี้ก็คือรถโกคาร์ทนะครับ
อือฮึ
ในปี สองพันหกเป็นแชมป์ที่บางแสนนะครับ
อืม ครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นบางแสนก็คือเป็น street race แรกของโกคาร์ทในประเทศไทยนะครับ
อืม ครับผม
อันนี้ผมก็ได้แชมป์นี้ แล้วก็ที่ข้างนี้ก็คือจาก Asian Formula Renault ครับ
ครับ
ค่ะ
ที่ปีที่แล้วที่ได้แชมป์สนามหนึ่ง แล้วก็ข้างหน้าสุด
อืม
ก็คือแชมป์ทั่วปี
ของตลอดทั้งทั้งปีของปีที่แล้ว
ทั้งปีครับ ใช่ครับ
อ๋อ
นี
ค่ะ
่
ค่ะ
โอ้โหสุดยอดมากแล้วถ้วยที่สีเหลืองๆนี่อะไรครับ
ถ้วยเหรอพี่ไก่
อันนี้ก็หมวก <laughs> หมวกกันน็อกครับ
อ๋อนั่นหมวกกันน็อก
อันนี้มากัน
ค่ะ
อ๋อ
เนาะ
นะฮะเขาบอกว่านี่เป็นหมวกกันน็อกคู่ใจของคุณไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
อืมเขาบอกว่าหมวกกันน็อกพวกนี้เนี่ยแพงมากแล้วก็ safe มากเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ มันแพงมากแล้วก็ safe มากแต่ว่าเบาด้วยนะครับ
อืม
เข้าเหรอเขาจะ
ก็ต้อง
นะคุณคุณลองดูคุณลองดู
ได้ครับ
เบาแล้วเหรอ
ก็เบา
โอ้
เบา
เบา
ด้วย
เบา
นะ
ครับ
ข้าง
เบาแล้ว
ครับผม
ในมีอินเตอร์คอมไว้ติดต่อ
อันนี้มีอินเตอร์คอม
คุย
อ๋อ
ที่
อ๋ออุ้ยเพิ่งได้จับครั้ง
เนี่ยค่ะที่
คือเอาไว้คุยกับทีม
แรกไม่ให้จับนะ
คุยกับ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะคุยกับโค้ช
อืม ครับผมเออแล้ว
ครับผม
วางวางเบา
สมมติการทำงานเนี่ยอย่างที่บอกไปก็ต้องคุยกับโค้ชแล้วคือมีโค้ชคนเดียวหรือว่ามีทีมงานในการแบบว่าเข้า pit ด้วยอะไรอย่างงี้ไหม
มี mechanic ด้วย
มีครับมี
ๆค่ะ
ต้องคุยกับ mechanic
mechanic ครับผม
คือก็จะมีคุยกันได้หลายคนมีทั้งโค้ชทั้งแซนดี้แล้วก็มี mechanic ด้วย
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
อยากรู้เวลาเขาแข่งกันอยู่สนามเนี่ยทุกคนก็อยากรู้เพราะตอนนี้เขาเขาไม่เคยเป็นคนนักนักขับไง
อืม
ครับ
อยากรู้ว่าคุยอะไรกันเออแบบ
เออ
ถึงไหนแล้ว
เออใช่อยาก
เออเนาะ
เออเออ
อยาก
ครับ
เออ
รู้ว่าพี่
อยาก
ครับ
เอ๋รู้
คุย
อยากรู้ว่าคุย
อะนะ
อะไรกันไม่รู้เออเรา
อะไรกันบ้างคุยอะไรกันบ้าง
ใช่เพราะว่า
ก็อยากรู้เหมือน
เออ
ไม่รู้เลยอ่ะ
กันเราไม่รู้
ก็ธรรมดาเราจะคุยกันเรื่อง
อืม
สามารถเปิดเผยได้ไหมคะ
เป็นยังไง
เรื่องแบบ
แซนดี้
บ้าง
ได้
แบบไม่ใช่แบบ <laughs> ถ้าถ้ามี
<laughs> ขับ ขับอยู่อะไรอย่างนี้
ถ้ามีอุบัติเหตุหรืออะไร
ครับ
ค่ะ
ครับเขาจะบอกผม
อ๋อคือเขาแจ้งก่อนว่าข้างหน้ามีเกิดเหตุการณ์อะไร
เพราะว่าใช่ครับ
แซนดี้แล้ว
อะไร
ขึ้น
มีรหัสลับไหมหรือว่าเป็นคำพูดปกติเลยที่เราใช้ในการสื่อสาร
แบบนี้ พูด ปกติเลยครับใช่ครับ
อืม
คือดูมันดูลึกลับไงมันเป็นแบบน่าจะมีรหัสลับมีโค้ดอะไรอย่างเงี้ยไม่มี
อ๋อไม่ใช่ครับ
อืมก็คือ
ค่ะ
รายงานกันปกติว่าแบบว่าข้างหน้าอาจจะมีเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้ว
อืม ค่ะ
ใช่ครับ
ก็รายงานนอกจากเรื่องเหตุการณ์แล้วยังมีมีเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างไหมเทคนิคในการขับมีไหม
ก็ ใช่ครับแล้วก็สามารถพูดกันเรื่องแบบถ้าถ้าฝนจะตกครับเราผมก็ถามเขาว่าฝนมันมันแรงไหม
อือฮึ
ค่ะ
จะเปลี่ยนเป็นยางฝนไหมครับหรืออะไรแบบ
อือฮึ
เออ
นี้
อืม
ชอบแล้วคือมีการเปลี่ยนล้อ
อะครับก็พูดกันได้ครับ
ใช้ต้องมีการเปลี่ยน
ใช่ครับ
ทุกๆกี่รอบอะคะหรือว่าแล้วแต่เรา
ล้อ แล้วแต่ว่าแล้วแต่ถ้าฝนตกกับฝนไม่ตกจะใช้ล้อคนละประเภทกัน
แล้วแต่ครับ ครับ
อืม
อืมนะครับผม
อยากรู้มากเลยอะ
ค่ะ
เออนี่นะฮะถือว่า
ตั้งหลายอย่าง
ช่วงนี้เนี่ยคร่าวๆเนี่ยคุยกันโอ้โหสนุกมากๆเลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามาคุยกันต่อแล้วมาเจาะลึกเบื้องหลังการขับรถคงรถแข่งกันจะเป็นยังไง
ค่ะ การถอดล้อการเปลี่ยนล้อด้วย
นะครับผมพักกันสักครู่เดียวครับ